เมียสงสัยผัวพฤติกรรมเปลี่ยนหลังบอกข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์แอบดูแชทเจอเรื่องช็อกก่อนแก้แค้นครั้งใหญ่ด้วยวิธีนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องการแก้แค้นกับการนอกใจค่ะซึ่งการนอกใจเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่การถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจถึง2คนยิ่งยากที่จะรับได้ค่ะหญิงสาวที่เธอกำลังตั้งครรภ์ได้4เดือนรายหนึ่งนะคะเธอได้เล่าเรื่องราวของตนเองลงบนโลกออนไลน์ว่าหลังจากที่ประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งครรภ์สามีของเธอก็เริ่มมีท่าทีเย็นชาค่ะเมื่อเธอมีโอกาสขณะที่สามีอาบน้ำเธอจึงตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาและพบว่าเขากำลังมีชู้แถมชู้รักของเขานั้นก็เป็นคนใกล้ตัวเธอมากด้วยหญิงสาวรายหนึ่งวัย 26 ปีค่ะเธอกำลังตั้งครรภ์ได้4เดือนนะคะเธอได้โพสต์ลงใน Reddit เล่าว่าพ่อของเธอเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะตอนนั้นแม่ของเธอวัย 52 ปีบอกว่าพ่อเป็นรักนิรันดร์และเป็นรักเดียวของเขาและเป็นรักเดียวของเธอและเธอก็ปฏิเสธที่จะมีความสัมพันธ์กับใครอีกนะคะดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะซื่อสัตย์ต่อพ่อของเธอมากต่อมาเธอได้ค้นพบความลับของแม่ว่าแม่ของเธอกำลังจะมีรักครั้งใหม่และได้ลืมความเศร้าจากการสูญเสียสามีไปนานแล้วเจ้าของโพสต์เล่าว่าหลังจากรู้ว่าตนเองตั้งครรภ์เธอจึงบอกข่าวดีนี้กับสามีวัย 30 ปีซึ่งตอนนั้นสามีแสดงความดีใจมากเธอจึงตัดสินใจว่าจะประกาศข่าวดีนี้กับครอบครัวในช่วงคริสต์มาสแต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะสามีของเธอก็เริ่มเย็นชามากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่เหมือนเดิมที่เคยกอดและจูบเธอและยังเลิกกินข้าวที่เธอทำให้หลังเลิกงานด้วยนะคะโดยเขาอ้างว่ากินอิ่มแล้วจากข้างนอกสามียังเปลี่ยนรูปหน้าจอโทรศัพท์จากที่เคยเป็นรูปคู่ของทั้งสองคนทำให้เจ้าของโพสต์รู้สึกแปลกใจว่าทำไมสามีถึงเปลี่ยนรูปและเริ่มสงสัยว่าสามีอาจกำลังนอกใจเธอค่ะขณะที่สามีของเธอกำลังอาบน้ำเจ้าของโพสต์ได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาและพบรูปถ่ายแม่ของเธอที่สวมชุดชั้นในเธอยังพบว่าสามีส่งรูปอวัยวะเพศของตัวเองกลับไปหาแม่ของเธออีกด้วยสามีของเธอเขียนว่าไม่อยากทำร้ายภรรยาและบางทีพวกเขาควรหยุดความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมนี้แต่แม่ของเธอตอบกลับว่าถ้าพวกเขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเจ้าของโพสต์จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดและยังบอกว่าฉันรักคุณมากกว่าที่คุณคิดเสียอีกและเธอยังบอกว่าคุณช่วยให้ฉันผ่านความเศร้าจากการสูญเสียสามีไปได้อีกทั้งยังยอมรับนะคะว่าเคยคิดว่าจะไม่รักใครอีกแล้วแต่ลูกเขยทำให้เธอเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้งค่ะเจ้าของโพสต์จำได้ว่าวันที่แม่ของเธอส่งข้อความนั้นมาสามีของเธออ้างว่าต้องทำงานล่วงเวลาและกลับถึงบ้านตอนประมาณ 1:00 น.เธอคาดว่าคืนนั้นทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันโดยเธออธิบายว่าอ่านแล้วรู้สึกอยากอาเจียนเธอจึงส่งต่อหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปยังโทรศัพท์ของตนเองพร้อมกับลบหลักฐานทั้งหมดออกจากโทรศัพท์ของสามี หลังจากนั้นเมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน เธอก็เผชิญหน้ากับเขาทันที สามีของเธอพยายามปฏิเสธในตอนแรกนะคะ แต่เมื่อเธอแสดงหลักฐานทั้งหมดให้เขาดู เขาก็ร้องไห้และคุกเข่าขอโทษ พร้อมกับลูบท้องของเธอและขอร้องว่าไม่อยากให้ลูกเติบโตขึ้นโดยไม่มีพ่อ แต่เจ้าของโพสต์ได้ตัดสินใจแล้วค่ะ เธอบอกสามีว่าเธอกำลังติดต่อทนายความเพื่อขอหย่าและได้เก็บของใช้ส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะย้ายออกไปพักที่โรงแรมแถวบ้าน สามีของเธอส่งข้อความมาขอโทษอยู่ตลอดเวลา สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรที่ทำร้ายจิตใจเจ้าของโพสต์อีก และจะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับแม่ยาย แต่เจ้าของโพสต์เธอไม่สนใจแล้วนะคะ เธอยังส่งข้อความไปหาแม่ของเธอ แจ้งเรื่องการตั้งครรภ์และส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ พร้อมระบุว่าแม่จะไม่มีวันได้เจอหลานอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะ เจ้าของโพสต์ยังโอนเงินจากบัญชีร่วมกับสามี ไปยังบัญชีออมทรัพย์ส่วนตัวของเธอ และสอบถามเพื่อนผู้หญิงว่าเธอสามารถไปพักอยู่ด้วยสัก 2-3 วันหรือไม่ ซึ่งเพื่อนก็ตอบตกลง เธอจึงไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านของเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทำให้สุขภาพจิตของเธอดีขึ้น แต่แม่ของเธอได้ตอบกลับมาว่าขอโทษ โดยบอกว่าเธอยังคงรักเจ้าของโพสต์อย่างสุดซึ้ง แต่คิดว่าเจ้าของโพสต์ไม่ควรพรากสิทธิ์ในการพบหลานของเธอออกไป พร้อมเน้นย้ำนะคะว่าหากไม่มีสามีและแม่ การเลี้ยงดูลูกอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ เจ้าของโพสต์ยังคงยืนยันในความคิดของตัวเอง และได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเพื่อนที่เธอพักอาศัยอยู่ด้วยฟัง ซึ่งเพื่อนได้ช่วยเธอในการจัดการปัญหา และเธอกำลังมองหาที่พักใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และดูแลลูกด้วยตัวเธอเองค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนต่างสนับสนุนการตัดสินใจของเจ้าของโพสต์ และเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ สามีไปกินข้างนอกแล้วกลับบ้าน คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าพวกเขาทำผิดเยอะ แต่เธอควรทำตามใจของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าพ่อและยายเป็นแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสนับสนุนการหย่าให้พวกเขาไปอยู่ด้วยกันเถอะ ทั้งนี้เรื่องราวของหญิงรายนี้ถูกโพสต์เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ แต่ก็เพิ่งถูกนำมาแชร์อีกครั้งในช่วงนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ